ค่ะ วันนี้เรา มาตามผลงานสมแดงที่ใช้กับมะเขือนะคะ
มีประกาศ
มาดูว่ามันจะเห็นพี่เขาว่าปลูกผักกาดด้วย ใช้ตั้งแต่ต้นเล็กๆที่เราเห็นในคลิปกันนะคะ วันนี้เรามาดู มาเยี่ยมชมได้มะเขือกันเยอะหลายคนเลยมารู้จักเจ้าของสวนเขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านจีดีดอนแก้ว
สวัสดีครับครับ
ครับครับ
พวง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สำราญครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับ คุณพี่สำราญเอาโสมแดงมาใช้ในตอนไหนครับ
ก็ตอนพอปลูกใหม่ๆแล้วก็เริ่มฉีดแล้วครับ
ใครแนะนำมา
โอ้ ลุงวังครับ
อ๋อลุงวังเหรออ๋อสุดยอดเลยครับลุงวังก็คือตอนที่ใหม่ๆนี่มันต้นขนาดไหนพี่
ครับครับลุงวัง ก็ต้นมันก็มีประมาณ2-3ใบแค่นั้นแหละครับ
อ๋อสองสามใบ
ครับ
ก็อันนี้อายุเท่าไหร่นะ
อันนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆแค่นั้นแหละครับ
อ๋อเดือนกว่าๆโอ้โหเดือนกว่าๆนี่ได้เก็บแล้วนะเนี่ย
ครับเริ่มแล้วครับ เริ่มออกดอกเริ่มมีติดหน่วยแล้วครับ
ครับเริ่มแล้ว อ๋อก็คือจะได้เงินแสนมีไปเนี่ยเนาะ
ประมาณกี่วันครับได้เก็บ
ครับ
ครับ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 
ก็คืออยากให้พี่สำราญ อยากถามพี่สำราญว่าพี่สำราญใช้โสมแดงนี่ เท่าไหร่
อ๋อผม
ต่อครั้ง
ตอนมันยังเล็กๆนี่ผมก็ใช้แค่5 ซีซี
5 ซีซี
ต่อน้ำ16 ลิตร ครับ
มีผลต่อใบต่ออะไรไหมตัวเล็กๆ5ซีซี
เพราะ มันไม่มีแล้วครับ ผลมันมีแต่ผลงามเนี่ยครับ
อ๋อผลงามผลเขียวแต่ไม่มีใบร่วงใบหล่นใบเหลืองไม่มีเนาะ
ผลเขียว ครับ ไม่มีครับไม่มีก็เนี่ยขนาดโตๆใบไอ้มันเดือนกว่าๆใบล่างมันยังเขียวอยู่เลย
อ๋อโอเค นี่ใช่ไหมครับนี่ใบล่างใช่ไหมครับ
ไหนใบล่างตรงไหนดูตรงไหน
ต่ำสุดเลยครับ
นี่ใบล่างครับใบล่างยังเขียวอยู่เลยครับอันนี้ใบประมาณ1
อ๋อ
เดือนแรกไอ้กี่วันอ่ะเนี่ย
นั่น
ยังจะอยู่ไม่หล่น
ยังเล็กๆอยู่เลยครับ
นี่คือความสมบูรณ์ของต้นเนาะ
ครับ
แล้วก็สมบูรณ์ของสมแดง
ของสมแดง
ครับ
ครับ
ทีนี้พี่สำราญเรามาฉีดนี่ประมาณกี่ไร่เลยเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณ2 ไร่แล้วครับ
กี่ครั้งแล้ว
ก็ บางทีก็อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
อ๋อเท่ากับ7 วันฉีดทีนึง
ครับ
ฮะกี่ซีซีต่อน้ำกี่ลิตร
ตอนแรกๆก็ใช้5ตอนหลังมาผมก็ใช้ เกือบ10 ซีซี
อ๋อถือว่ามัน
โตแล้วครับ
คนเล็กป้อนข้าวน้อย
ครับ
คนโตป้อนข้าวเยอะ
ครับ
โอเค
<laughs>
ก็คือ ประมวลแล้วเนี่ยเราใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ย
ก็ผม
ถึงครึ่งยัง
ยังครับยังไม่ทันถึงครึ่งหรอกครับ
โอ้โห
ครับเพราะว่าเครื่องมันปรับได้ไง
ยังไม่ครึ่งเลย
เครื่องฉีดยาปรับได้มันเป็นละอองฉีดไปปล่อยให้มันเป็นละอองแล้วมันจะ
อืม อืม
จับกระใบ
อ่ะ พี่คิดว่าคุ้มไหม
โอ้ยคุ้มแล้วครับ คุ้มมากเลย
ไม่คุ้มนะ
<laughs>
คุ้ม
ไม่กลุ้มแต่คุ้มจริงๆครับ
อ่า คุ้มอ๋อคุ้มจริงๆอ๋อนี่แหละครับเพราะว่า ขวดเดียว
ครับ
400โสมแดงนี่ก็470เนาะ
ครับ
140
ครับ
ครับก็ฉีดได้ประมาณ กี่รอบเนี่ยกว่าจะเก็บเสร็จ
โอ้ยังตอนนี้ยังไม่เมิดพอครึ่งขวดเลยครับ
คิดว่าสุดขวดเดียวเนี่ยฉีดจนถึงต้นละ
ก็คงจะ2 เดือนก็คงฉีดได้แล้วครับ
อ๋อ
2 เดือนกว่าเนอะไปผมบอก
ผม ผม 2 ไร่2 ไร่เนี่ยพี่คิดว่าประเมินว่าเนี่ย
ครับ
น้ำหนักนี่จะกี่ตันคิดว่า
โอ้มันก็
เยอะ
หลายอยู่ครับหลายอยู่เพราะว่า
หลายตัน
ข้างนั้น2 ไร่ใช่ไหมครับท่านี่2 ไร่ใช่ไหมครับ
หมดนี่แหละครับ2 ไร่
อ่า
ฝั่งละไร่
ครับ
ฝั่งละไร่
นี่มัน พอนั่นแล้วเราก็ฉีดแล้วมันก็ไอ้โสมแดงมันก็ทำให้ใบออกยอดออกดอกไปเรื่อยต้นมันสูงก็ต้นมันจะสูงประมาณขนาดนี้แหละครับ
ออกยอดดอกต่อย อ๋อ
ไม่ใช่ต้นมันจะเตี้ยอยู่แค่นี้เดี๋ยวมันแตกกิ่ง
ออกมา
แล้วไอ้โสมแดงนี่มันก็ช่วยให้
รากเดินดี
แตกกิ่งแตกยอดออกดอก
อืม ออกผลอยู่ต่อเนื่อง
ครับแล้วมันจะออกมันจะทำให้ผลนี่ขาวสวย
อืม
เนี่ยของโสมแดงที่ผมใช้คราวที่แรกผมก็ปลูกมันนี่แหละขายจนลืมเลยครับ
น่า